สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมีแนวสิให้พี่น้องเบิ่งครับ คือเมื่อคืนนี่หิมะตกครับพี่น้องตกหนักคักอีหลีเดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งครับบรรยากาศป๊อดพี่น้องเมื่อคืนนี่หิมะตกหนักแฮงตกหนักคักรอบนี้คิดว่าตกหนักแฮงครับพี่น้องครับพุ่นน่ะแบบขาวไปเบิดเลยพุ่นเบิ่งนำต้นไม้พี่น้องครับเบิ่งนำต้นไม้พุ่นน่ะป๊อดเกินเกินไปแล้วครับมื้อนี้แบบกำลังว่าสิลงงานพอดีนั่นเด้มาพ้อแบบนี้ป๊าดตอนนี้สิสิสองโมงแล้วครับบักอย่างหนาเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้โอ้ตะวันย่างต้องระวังจักหน่อยครับป๊าดมันมันเกินไปอีหลีครับมื้อนี้นี่หนักกว่าทุกเทื่ออีกนะครับป๊าดโธ่พุ่นน่ะพี่น้องขาวไปเบิดเลยเต็มไปหมดเลยครับพุ่นให้เบิ่งให้ให้ให้เบิ่งทั้งเขาป๊าดโธ่คือในนิยายคือในหนังซีรีส์เกาหลีเลยพี่น้องป๊าดกำลังสิย่างพากันย่างลงงานพุ่นเด้มาพ้อแบบนี้ซะก่อนครับป๊าดพุ่นคนเกาหลีเขาก็ไอ้กำลังสิเลิกงานพอดีอ๋อไหนน้องบ่ถ่ายรูปบ่บ่ถ่ายรูปบ่ฮะป๊าดโธ่เกินเลเวลอีหลีครับพี่น้องครับรถนี่ไปมาลำบากนะพุ่นน่ะเบิ่งบนหลังคาบ้านครับเบิ่งในไอ้ในป่าบนภูเขาครับพี่น้องป๊าดโธ่เหมือนคือในหนังเลยป๊าดโธ่อ๋อครับพี่น้องครับผมจะลงงานแล้วคลิปนี้สั้นๆครับผม